นี่ค่ะ เมื่อกี้นะคะก็คือเมมเต็มนะคะ แม่ก็เลยอ่ะมาต่อใน part ที่สองนะจ๊ะ ก็คือ ก็ต้นนี้นะคะยังแบ่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเห็นข้อต่อนะคะ หรือว่าตรงที่เป็นเครือแล้วก็มีรากใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยในลำต้นของเขานะคะ ยังยังไม่ได้เกิดรากเยอะนะคะ ก็เลยไม่แบ่ง นะต้นนี้ดูนะคะ ดูความสวยของใบน้องเพิ่ง เพิ่งจะ เพิ่งจะ ออกมานะคะ เดี๋ยวนะ เห็นไหมคะ ใบเขาก็จะสวยมากนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะแบ่งไว้นะคะ เพื่อทำจำนวนนะคะ ตั้งแต่แบ่งไว้นะคะ ไม่เคยจำหน่ายนะคะ เพราะว่าจะเก็บไว้แบบ ชื่นชมน้องนะคะ จะเก็บไว้ชื่นชมน้อง เพราะมันเป็นความสุขนะคะ ทางจิตใจเนาะ นะคะอ่ะ เดี๋ยวนะคะ แม่จะพาไปดู เดี๋ยวแม่จะพาไปดูนะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ อ๋อสวยไหมคะ ทุกคนดูจะ สวยไหมคะ ทีนี้นะคะ แม่ก็จะพามานะคะ แม่ก็จะพามา ดูนะคะ ต้น ต้นที่ได้มาตั้งแต่แรกนะคะ ต้นตั้งแต่แรกก็คือต้นนี้นะคะ นี่ก็คือได้มาตั้งแต่แรกก็คือจะมีตอนได้มาเนี่ยจะเป็นสองใบเล็กๆนะคะ แล้วก็เราก็มาแบบ ดูแลนะคะ ดูแล รักษาแล้วก็หา ปุ๋ยนะคะมาบำรุงปุ๋ยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แม่ก็จะใช้มูลวัวนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าว เวลาที่แล้วก็มีดินปลูกนะคะ แล้วก็จะมี มะขาม ใบมะขาม